จะเป็นจังหวัดกำแพงเพชรครับ น้ำตกโอ้ยใสจริงๆครับน้ำตกโอ้ไม่มีใครเลย <laughs> มันน้ำตกร้างเลย โอ้น้ำตก น้ำน่าเล่นมาก เป็นเจ้าหน้าที่เขาเนี่ย เนี่ยแก่งลานนกยูง เนี่ยถ้าเราข้ามตรงนี้ไปก็จะเป็นจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ นี่คือสุดเขตจังหวัดนครสวรรค์แล้วครับ โอ้ยน้ำน่าเล่นมากแต่เจ้าหน้าที่เขาบอกห้ามลงเล่น ผมก็เลยอดเล่นครับ <laughs> อันนี้เป็นจังหวัดนครสวรรค์อันนี้วิวสวย โอ้โหสวยจริงๆห้ามลงเล่นนะครับ ธรรมชาติจริงๆนะฮะที่นี่ นี่น้ำแม่งน่าเล่นว่ะ